มาถึงแล้วแต่ไปถึงไม่ได้ อย่าหาท
แย่เข้าไป
สวัสดีค่ะทุกคนก็ก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ
อีก
เราก็จะมา
อีกหมุนหน่อยลูกหมุน
ตรวจโควิดด้วยตัวเองกันก่อนนะคะ
หมุนด้วยหมุนออกมา
เอาจนจามเลยเอาจน
คือเป็นครั้ง
หมุนหน่อยสิ
จามเอาจนจาม
แรกเลยทุกคนจะบอกว่า
หมุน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 เยอะๆหมุนเยอะ
กลัวมากจริง
อีกอีก อีก
หมุนหมุนเอาขี้มูกหมุนเยอะๆหมุนหมุน
ๆพ่อกับแม่ก็คือบิวมากนะคะ ก็คือแย่เข้าไปแย่เข้าไปลูก
หมุนเอาขี้มูกหมุนออกมา หมุน
เอา
หมุนได้เนี่ย
เอาไป
เดี๋ยวมัน
มันได้ไหมอะหนูกลัว ไม่ถึงหรอกยังไม่ถึงเลย เป็นไง
แย่เข้าไปแล้วหมุนแย่เข้าไปลึกๆแย่เข้าอีก แย่เข้าไปอย่าเพิ่งสำลักก่อนแย่เข้าไป
เออแม่ได้ว่ะเออลึกลึก
แย่เข้าไปลึกกว่านั้นแย่เข้าไปลึกกว่านั้นแย่เข้าไป
อุ้ยแม่เก่งอ่ะ
ก็คือต่างคนต่างบิวนะคะก็
หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนเอาขี้มูกหน่อยแย่เข้าไปแย่เข้าไปลึก
รอเสี่ยงดวงดูว่าถ้าไปที่นู่นแล้วเราจะได้เข้า
ได้ไหมอ่ะ
หมุนเลย
อุทยานเขาหรือเปล่านะ ถ้าเราแบบตรวจด้วยตัวเองอะคือจริงๆ
อย่าเข้าไปตาม
ศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะว่า
หมุนหมุนแย่เข้าไปขี้มูกหมุน
เขาต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ
หมุนแย่เข้าอีก
เอออุ้ยเก่งว่ะเอ้ยแบมเก่งอ่ะ
ได้แล้ว
และผลก็คือ ไม่ติดนะคะทุกคนเก็บกระเป๋าขึ้นรถเลยค่ะ ออกจากบ้านเกือบ2โมงนะคะ แล้วก็ เรามีสอบตอน3โมงด้วยค่ะทุกคนเป็นวิชาฟิสิกส์นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็สอบบนรถเอาละกัน พ่อก็กำลังจะจอดรถให้เรานะคะ นี่ก็จอดรถสอบเลย ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เป้าหมายของเราคือเขื่อนเชี่ยวหลานสุราษฎร์ธานี ซึ่งเราใช้รถส่วนตัวนะคะ เพราะดูจากสถานการณ์น่าจะสะดวกกว่า ที่เราจับ GPS ดูก็คือประมาณ 703 กิโล ใช้เวลา 10 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วก็ชิลๆนะ ไม่ค่อยซีเรียสมาก มีฝนตกด้วย มีประชุมสภานักเรียนตอนประมาณ 6 โมงนะคะ ก็คือจะเป็นการประชุมครั้งแรกของสภานักเรียนเลย ซึ่ง เราก็เป็นเด็กใหม่นะคะ เป็นน้องใหม่ที่อยู่ม.6 ด้วย เขาก็จะชี้แจงพวกแบบตำแหน่งหน้าที่ที่เราต้องทำต่างๆนะคะ แล้วให้ทายว่าหน้าตาอย่างเราเนี่ย อยู่ตำแหน่งอะไรคะทุกคน ประชุมเสร็จก็ประมาณทุ่มครึ่งนะคะ เฉลยแล้วกันก็คืออยู่หัวหน้าวิชาการนะคะทุกคน ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะ งื้อ ก็ขับรถเดินทางต่อไปนะคะ
ทุกคนคะก็คือตอนนี้เป็นการตื่นมาที่ไม่รู้เรื่องอะไรของเราเลยนะคะ
เป็นการไปนอนโฮสเทลนะคะ ราคาประมาณ 590 นะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือ พอขับรถไม่ไหวแล้วก็เลยโอเคแวะพักนอนก่อน ด้วยความที่ไม่อยากนอนบนรถ น่าจะถึงชุมพรแล้วนะ ซึ่งจังหวัดต่อไปก็จะเป็นสุราษฎร์นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ยังต้องเดินทางไปอีกประมาณ100กว่าโล ถ้าเทียบกับราคาคือที่พักดีมาก เราก็จะ นอนด้วยกันนั่นแหละ 4 คนอัดกันไป
เจ็บ เจ็บจบเจ็บ บ่เจ็บแบบ เขาไปข้างใน เปิดไปกินยังกระโดดหน้าต่าง
เอาพ่อให้กิน
เดินทางต่อไปอีกค่ะ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้วละ
คนดูนู่น โอ้โห สูงๆนั่นนะคะ ก็คือเราจะไปกันวู้
ถึงแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย สวยมากทุกคน เราตื่นตาตื่นใจมาก เราเป็นอะไรที่แบบ เรารอมานานมากนะคะ จากทริปนี้คือแบบนานมากๆ อยากมานานมาก ก็คือ ฉันได้มาแล้ว <laughs> ฉันได้มาแล้ว ดีใจมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ลงเรือเนาะ แล้วก็ไปนอนแบบที่เป็นแพในเขื่อนกัน
เอาถ่ายให้แม่กับน้องแบมหน่อย
อันนี้เราขึ้นมาชมวิวกันนะ แต่ว่าทุกคนเห็นไหมว่า มันคนน้อยมาก
นี่นะคะ ก็กำลังเดินไปชมวิวโว้ มาถึงแล้วแต่ไปถึงไม่ได้
ก็ลงเรือไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรากับน้องยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ซึ่งมันต้องใช้ผลตรวจโควิดจากโรงพยาบาลนะคะ ก็น้องเราก็หงอยเลยหงอยเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนเราดูข้อมูลมาแล้วนะ ก็คือมันมีโรงพยาบาลแถวนี้ที่เขาตรวจโควิดให้เราอยู่นะคะ รอผลประมาณ 30 นาที เราก็ไปทำบัตรไปทำอะไรนะคะ แล้วหมอบอกว่าเดี๋ยวบ่ายโมงค่อยกลับมาตรวจ เราก็เลยโอเคเดี๋ยวไปเที่ยวแถวนั้นนะคะ ก็คือ สังเกตว่ามันจะเป็นสวนยางเขาเลยแถวนั้นนะทุกคน เราไปเที่ยวที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลประมาณ 17 กิโล ซึ่ง เดี๋ยวเราเที่ยวเสร็จเราก็กลับไปตรวจโควิด จริงๆเราดูในเน็ตนะคะ เราคิดว่ามันจะแบบอยู่ติดถนนใหญ่ แต่ว่าก็คือเป็นสวนยางเขาเลย มาแบบ 17 โล เป็นแบบสวนยางแบบตลอดทางเลยทุกคน
ตอนนี้นะคะก็คือกำลังเดินเข้าไปพายเรือนะคะทุกคนเฮือ เฮือ นี่ก็คือบัตรนะคะ บัตรที่เขาจะให้มาก็คือราคา70 บาทนะคะทุกคน ทุกคนคะก็คือถึงแล้ว โหน้ำใสมาก
เล่นได้ปะเนี่ย
ค่ะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นเรือเฮือ
เฮ้ยเขาฉลาดนะเนี่ยพี่
เอาเล่นสิอยากเล่นน้ำ
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ ฟิล์มอ่ะ
กลัวมันจมกลัวมันคว่ำมาดิ
ไม่ใช่เปิด แล้วอะแม่ไม่รู้จะบอกแม่บอกว่า
นั่งอัดซีนะคะทุกคน
ไม่
ก็มีอนาคอนด้า
มีเสียงนกด้วย
แบบต้องมีอนาคอนด้า เอาการโดนตอนไหน
อุ้ยไปดูข้างล่าง ไม่รู้เขาปีนต้นไม้ แต่น่ากลัว ไม่มีคนมาเรียกเราเลย
ทุกคนน้ำใสมากนะคะ
มันค้ำหัวบุ
อะไรนู่นไง
คนมันค้ำหัว มาเรียก
คือจะพายไปแบบนี้ประมาณโลกว่าๆนะคะ ซึ่งพ่อก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวเราจะพายกันไม่รอดก็เลยโอเค อัดกันไว้4คนเลย ก็สนุกดีค่ะทุกคน
เดินข้ามไปนู่น
อุ๊ยดูสิทุกคนก็คือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็น้ำใสมากทุกคน เอ้ยมันไม่เห็นไหมอะ โอ้ my god
อยู่เวลาถึงชั่วโมง
ก็พายมาจนสุดทางอะทุกคน เอาจริงคือมันไกลนะเนี่ย แล้ว น้ำมันก็ใสมาก ไม่ค่อยลึกด้วยนะคะ
อย่าหาทำ
ถาม
โย่ เร็วๆจะถึง อะไร อะไรอะตัวอะไรอะงูเหรอ
วันนี้นะฮะผมก็ได้มาผมสำรวจ ขณะนี้เรากำลัง
อยู่ในป่าอเมซอน
หุ้ยทุกคนดูครับผมกำลังจะ พายเรือไปแล้วขณะนั้นเองมันก็เจอกับ
อะไรครับ พี่ดีไปครับ
ไม่ใช่
โอ้เดี๋ยวบ้านเลยค่ะ
สิ่งที่ผมไม่คาดคิดได้ในร่างนั้น ปลาครับปลาสังเกตแล้วคนที่เขาชอบพูดสารคดีทำไมเขาชอบพูดแบบอะไรตื่นเต้นอะ
ปลาตายเหรอ โอ้
อุ้ยดูปลา
ปลาตายตรงนี้อ๋อไม่ใช่ปลานะมันไม้
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะก็คือน้อง แล้วก็นี่ก็คือใบตรวจ แล้วก็คือเรามาเซ็นชื่อ
โอ้ยหนัก อุ้ยอุ้ยแม่ดูดิชุดอันนั้นน่ะสวยจัง นั่นน่ะสีชมพูตรงเนี้ยอยู่หัวหิน
เพื่อนๆก็รอติดตาม EP ต่อไปนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็กด Subscribe รอไว้เลยนะคะ